มีไมโครเวฟแบบที่ร้อนทุกองศาเซเว่นที่วางถุงยางไว้คู่กับถ่าน 3S เซเว่นที่ซื้อแป๊บซี่แล้วชอบแถมคู่กับเลเซเว่นที่ถาดใส่ผักและซอสมัสตาร์ดมันหายไปเซเว่นกูมีเซเว่นกูมี
สวัสดีครับมิตรรักแฟนคลิปพี่น้องที่รักทุกท่านทุกคนครับผมพบกับรายการพล่ามหนังหลังดูกับผม KAMO กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาพร่ำกันในเรื่อง Deliver Us from Evil ครับแล้วก็มีชื่อไทยที่เหมือนจะได้แรงบันดาลใจจากพี่เอกว่าให้มันจบที่นรกโดยหนังเรื่องนี้เป็นหนังสัญชาติเกาหลีที่เป็นแนวแอคชั่นอาชญากรรมระทึกขวัญอุสามณีครับอันนี้มุกครับไม่ขำก็ให้ผ่านไปเลยครับหนังได้เรทน15บวกเด็กเล็กอายุต่ำกว่าเกณฑ์เนี่ยไม่ควรดูอย่างยิ่งเลยครับเพราะมันมีฉากความรุนแรงเลือดสาดและที่สำคัญเลยคือมันมีซีนที่มันสื่อถึงการทารุณกรรมเด็กที่ร้ายแรงพอสมควรเลยครับไม่ควรพาลูกหลานเด็กเล็กห่ำน้อยๆเข้าไปดูนะครับหลังแต่จะให้เกิดภาพจำที่ไม่ดีติดตัวกลับออกไปจากโรงหนังเปล่าๆครับแม้ว่าช่วงนี้มันจะมีผู้ใหญ่ไร้สาระที่บอกว่าอยากจะให้เด็กมีประสบการณ์ที่ไม่ดีบ้างอะไรบ้างเนี่ยว่าสั้นเลยนะครับอันนี้ก็คงไม่มีใครบ้าจี้เห็นดีเห็นงามในข้อนี้นะครับหนังมีความยาวทั้งสิ้น1ชั่วโมง48นาทีไม่มีฉากแถม mid credit end credit ใดๆทั้งสิ้นครับจบแล้วจบเลยกลับบ้านกันได้เลยครับและเรื่องราวย่อๆของหนังก็จะเล่าถึงอินนำนักฆ่ามากฝีมือที่โคตรพ่อโคตรแม่เก่งที่วางแผนจะวางมือหลังจากทำงานชิ้นสุดท้ายสำเร็จครับในขณะที่ทุกอย่างกำลังจะราบรื่นแต่สุดท้ายเขาต้องมาพัวพันสะสางกับคดีลักพาตัวในประเทศไทยครับและในขณะเดียวกันเหยื่อรายสุดท้ายที่เป็นงานฝีมือของอินนำเองเนี่ยดันเป็นพี่ชายของเรนักฆ่าสายเชือดที่โคตรพ่อโคตรแม่เก่งผสมโหดอินนำต้องจัดการเรื่องราวทั้งสองเรื่องไปพร้อมๆกันครับบทสรุปจะเป็นเช่นไรไล่ล่าในเมืองไทยเนี่ยไปไกลถึงราชบุรีจะไปเจอฟาร์มไก่กันไหมเนี่ยต้องไปลุ้นกันต่อในโรงภาพยนตร์แล้วครับฉายวันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับผมอย่างแรกเลยนะครับสำหรับผมจริงๆความรู้สึกระหว่างดูหนังเรื่องนี้ในโรงคือเฉยๆไม่ได้มีอารมณ์ร่วมอะไรกับหนังมากมายอะไรครับผ่านคิดไปด้วยซ้ำครับว่าเราจะหาความสนุกอะไรจากหนังเรื่องนี้ได้บ้างครับหรือชอบอะไรในหนังเรื่องนี้ได้พลางดูไปคิดไปแบบนี้จนเรื่องราวในเรื่องมันเริ่มผูกเนื้อเรื่องเริ่มเดินไปเดินไปกลายเป็นว่าผมเอาตัวเข้าไปผูกกับตัวละครพระเอกโดยไม่รู้ตัวซะอย่างนั้นเลยครับจากที่ว่าดูแบบเฉยๆในตอนต้นเรื่องเนี่ยกลายเป็นดูอย่างตั้งใจใจจดใจจ่อซะอย่างนั้นเลยครับคือมันลุ้นนะครับว่าพระเอกจะจัดการกับสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตยังไงทั้งเรื่องที่ต้องเข้ามาพัวพันกับเหตุการณ์ลักพาตัวที่มีเรื่องราวลึกซึ้งและเป็นแรงผลักดันให้ทำมากกว่านั้นไหนจะต้องรับมือกับนักฆ่าระดับพระกาฬที่มีฝีมือโคตรโหดแม้ฉากนี้จะไม่ยอมกระโดดตึกก็ตามทีนะครับแต่เขาก็เป็นผลพวงที่เกิดจากอาชีพการงานที่พึงวางมือไปและจะตามล้างตามเช็ดพระเอกไปจนฝ่าจะตายห่างกันไปข้างนึงเลยอะไรกันแบบนั้นเลยครับและความที่หนังสามารถให้เราต้องเอาใจช่วยพระเอกได้นี่แหละผมยกให้เป็นส่วนดีส่วนเด่นที่สุดในหนังเลยครับและในส่วนของแอคชั่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าโดยรวมเนี่ยผมจะไม่รู้สึกว้าวกับแอคชั่นในเรื่องเท่าไหร่ครับแต่ก็ทำออกมาในระดับที่เรียกว่าดีได้ครับถึงทั้งเรื่องจะไม่ได้มีเยอะแต่ก็ออกมาให้ดูเป็นช่วงๆเรื่อยๆไปตามการเดินทางของตัวละครและแอคชั่นใหญ่เนี่ยก็จะไปอยู่ช่วงท้ายๆเรื่องนั่นครับและซีนท้ายเรื่องนั่นแหละครับที่พอจะให้รู้สึกว่า มันจะเท่ไปไหนได้บ้างอะไรบ้างครับแต่มันมีอย่างหนึ่งที่ผมระหว่างดูเนี่ยคิดตลอดเลยว่าหนังจะนำเสนอออกมาให้ดูระดับไหนก็อีตรงที่เขาจั่วไว้ว่าไอตัวร้ายที่ตามล้างตามเช็ดพระเอกเนี่ยมันเป็นนักฆ่าสายเชือดที่โคตรจะโหดและก็ดูจิตๆด้วยนะครับก็เลยค่อนข้างจะลุ้นทุกซีนเลยที่ไอตัวนี้จะเชือดคือลุ้นว่ามันจะออกมายังไงนะครับเพราะผมเองก็เป็นคนขวัญอ่อนอยู่แล้วดูอะไรน่ากลัวไม่ค่อยได้หรอกครับสุดท้ายเนี่ยแม้จะไม่มีฉากเชือดแบบโหดๆจัดๆให้ดูเนี่ยแต่ในฉากแอคชั่นเนี่ยมันก็จะมีการละเลงเลือดกันอยู่พอสมควรเลยครับมันก็เลยไม่เหมาะกับเด็กอย่างที่ว่าไปตอนต้นอยู่ดีครับและสุดท้ายส่วนที่ชอบอีกอย่างก็ตรง location หลักของหนังซึ่งจริงๆที่เรื่องนี้ใช้ location หลักใน3ประเทศคือญี่ปุ่นเกาหลีไทยแต่ที่ใช้เป็นหลักจริงๆก็ 80-90% ของเรื่องนี่คือประเทศไทยเลยครับส่วนที่ชอบก็คือการนำเสนอออกมาได้เนี่ยค่อนข้างดีเลยครับการใส่รายละเอียดลงไปได้เนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างจะดู real กว่าหนังเรื่องอื่นๆที่เคยดูมาอยู่นะครับทั้งเรื่องการกำกับตัวประกอบในฉากเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีในหลายๆฉากครับตัวละครเกาหลีในเรื่องเนี่ยก็ทำให้เชื่อได้ว่ามาทำมาหากินในเมืองไทยกันจริงๆและก็ชอบมากตรงรายละเอียดในพวกการใช้ภาษาในเอกสารอย่างใบปลิวต่างๆที่เห็นในเรื่องนั่นแหละครับและพวกชื่อสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องเนี่ยก็ถือว่าทำการหาข้อมูลกันมาได้ดีทีเดียวเลยครับทีนี้ก็จะมาพูดถึงตัวละครกันบ้างครับจริงๆตัวละครเด่นๆที่หนังให้ความสำคัญและโฟกัสจริงๆมันมีอยู่แค่2ตัวเท่านั้นแหละครับคือตัวร้ายกับตัวเอกนั่นแหละครับเราก็จะได้ดูเส้นทางการเดินทางของแต่ละคนสลับกันไปมาจนมาปะทะตามล้างตามเช็ดกันในเมืองไทยและสุดท้ายไปตัดสินกันที่ราชบุรีแบบให้สะเทือนไปถึงฟาร์มไก่กันเลยนะครับแล้วก็ว่ากันที่ดาราคนแรกอย่างฮวางจองมินที่บ้านเราโปรโมทกันว่าเป็นดาราเบอร์หนึ่งของเกาหลีแล้วไอ้ความรู้เรื่องดาราเกาหลีของผมเนี่ยโคตรจะเรี่ยดินเลยครับคือแทบจะไม่รู้จักใครเลยครับก็เลยสงสัยเลยครับเพราะทุกทีที่มีหนังเกาหลีมาฉายเนี่ยก็เห็นโปรโมทกันตลอดเลยครับว่าไอ้ดารานำเนี่ยมันเป็นเบอร์หนึ่งตกลงเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งกับทั้งวงการเลยใช่ไหมครับแต่เรื่องฝีมือการแสดงของดาราคนนี้ก็ไม่ต้องสงสัยแล้วครับเพราะว่าอย่างที่พูดไปแล้วครับผมอินกับตัวละครอันนำมากๆเลยครับเพราะถ้าเล่นไม่ดีจริงเนี่ยผมคงไม่อินแบบนี้เลยครับและไอ้จุดที่ทำให้ลุ้นกับตัวละครนี้มากๆเลยก็ไอ้ตรงที่ความเป็นตัวละครแบบฆ่ามาคนเดียวนี่แหละครับมันทำให้เวลาตัวละครเจอปัญหาหรือเข้าตาจนเนี่ยเราจะลุ้นทันทีนะครับว่าตัวละครมันจะเอาตัวรอดกันยังไงแบบไหนนะครับและไอ้จุดหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็ไอ้ตรงเสียงพากย์ไทยของตัวละครนี้แหละครับก็ได้อาบัญชาเหมบุตรมาพากย์ครับแกพากย์ดีครับแล้วก็โอเคมากๆเลยครับสำหรับผมครับซึ่งจริงๆเนี่ยแกเป็นนักพากย์เบอร์ใหญ่อยู่แล้วครับเรื่องคุณภาพนี่ก็หายห่วงแน่นอนครับแต่เด็กยุค 90 เนี่ยจะคุ้นเคยกับแกในการให้เสียงหนังฮ่องกงในยุครุ่งเรืองยุคนั้นแหละครับและคุณอาแกนี่แหละครับที่เป็นคนให้เสียงเบจิต้าที่ผมยกให้เป็นเบอร์หนึ่งสำหรับผมเลยครับในสมัยที่แกพากย์อยู่ช่อง 9 การ์ตูนครับ
ก็แกกับซาโบน่ะมักจะอยู่ข้างๆตัวฟริเซอร์ตลอดเวลาใช่ไหมฮะ
และเอาจริงๆเนี่ยลูกสาวแกก็สวยและเก่งมากด้วยเหมือนกันครับผมส่วนคนที่2ก็อีจองแจในบทเรนักฆ่ามหาโหดคนพ่อคนแม่เก่งที่ตามล้างตามเช็ดพระเอกในเรื่องเนี่ยพูดถึงนักแสดงเนี่ยก็แสดงได้ดีนะครับแต่ในแง่ของบทเนี่ยไม่ค่อยประทับใจสักเท่าไหร่ครับที่ตัวละครเนี่ยถือว่าเป็นการสร้างแผลให้กับหนังเหมือนกันครับเช่นการตามล่าของตัวละครนี้เนี่ยแบบหนังเนี่ยมันไม่ได้เล่าให้ชัดเจนว่าทำไมเรถึงตามไปเจอพระเอกในทุกที่ที่พระเอกไปครับราวกับว่ามีฮาคิสังเกตเนี่ยรู้ไปหมดเลยว่าพระเอกมันอยู่ที่ไหนอะไรแบบนี้ครับหรือการใส่ความจิตลงไปในตัวละครที่มองเผินๆแล้วมันจะไปคล้ายๆโจ๊กเกอร์ใน Dark Knight นั่นแหละครับก็จะเรียกว่ายังไงดีครับได้แรงบันดาลใจมาหรือว่าลอกมาดีครับโดยเฉพาะฉากที่ไปต่อรองกับพวกมาเฟียเจ้าถิ่นเนี่ยก็จะเรียกได้ว่าได้แรงบันดาลใจมาแบบทั้งดุ้นเลยครับคนต่อมานี่ก็สีสันของเรื่องเลยครับอย่างปาร์คจองมินในบทยูอีหรือยุ้ยเนี่ยแหละครับตามท้องเรื่องเป็นกระเทยเกาหลีที่เข้ามาทำมาหากินในเมืองไทยนอกจากจะเป็นสีสันของเรื่องแล้วนี่ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมเอาใจช่วยตลอดเรื่องเลยครับแต่น่าเสียดายครับที่โรงหนังแถวบ้านไม่มีซาวด์แทร็กครับอยากได้ยินตัวละครนี้พูดภาษาไทยในเรื่องในซีนที่พูดภาษาไทยจริงๆครับและถ้าลองหนังได้มาถ่ายกันในเมืองไทยกันขนาดนี้ต้องมีดาราไทยรับเชิญกันหลายคนแน่นอนครับเท่าที่เห็นเนี่ยมันก็ออกมาคนละนิดคนละหน่อยครับรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างนี่ก็แล้วแต่เลยครับแต่มันติดใจตรงที่พี่สุเมธเนี่ยดูจากบทแล้วเนี่ยนึกว่าจะได้ออกเยอะกว่าที่เห็นสักซีนหนึ่งครับแล้วพอดูหนังถึงซีนที่พี่สุเมธออกมาเนี่ยมันก็นึกถึงดาราอีกคนเลยครับที่ยังไม่ได้ออกแล้วก็คิดว่าเรื่องนี้แกจะมาไหมครับก็พี่สายเชียร์ครับซึ่งเรื่องนี้และสุดท้ายก็มีแกอยู่ในหนังจนได้ครับก็ตามไปดูกันได้เลยครับและท้ายสุดที่จะพูดถึงก็ตรงข้อเสียของหนังครับอย่างแรกก็ความไม่สมเหตุสมผลในหนังครับโดยเฉพาะกับตัวละครที่ได้ว่าไปแล้วครับและในส่วนของประเทศไทยเนี่ยถึงผมจะชมว่าค่อนข้างทำออกมาได้ดีในตอนต้นนะครับแต่ส่วนที่ขัดใจเนี่ยมันก็มีเหมือนกันครับอย่างแรกเลยคือการเกลี่ยสีในหนังครับคือสีในหนังตอนที่มาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันจะเหลืองเกินจริงไปมากครับก็เข้าใจนะครับว่าประเทศเนี่ยมันเป็นเมืองร้อนแต่มึงก็ย้อมมาซะเหลืองขนาดนี้นะครับแถมยังมีแซวเป็นบทพูดกันอีกด้วยครับกลัวคนไม่รู้ว่าร้อนหรือไงครับก็มึงย้อมมาซะขนาดนี้แล้วครับและไอเรื่องความ dark ของประเทศไทยนะครับที่ในหนังนำเสนอได้ชนิดที่ว่ามหานครก็อตแทมในหนังแบทแมนนี่อายไปเลยครับคืออยากจะบอกว่าหลายๆอย่างที่ในหนังมีเนี่ยในประเทศกูจริงๆไม่น่ามีนะครับโดยเฉพาะที่ราชบุรีเนี่ยไม่น่ามีอะไรที่มัน dark ขนาดในหนังมีนะครับก็คงจะมีแต่ฟาร์มไก่นั่นแหละครับและเอาจริงๆเนี่ยกรุงเทพเนี่ยก็ไม่น่ามีเวทีมวยกันข้างถนนแบบนั้นครับและไอ้ที่ไอ้ประเทศกูไม่น่ามีจริงๆเลยก็ไอ้คนขับรถตุ๊กๆแบบในเรื่องนั่นแหละครับคือในหนังเนี่ยมึงน่าจะบอกชัดสักหน่อยครับว่าไอ้ตัวร้ายในเรื่องเนี่ยมันไปหาคนขับรถตุ๊กๆเดนตายแบบนี้ที่ไหนมาครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้ามองว่ามันเป็นแค่หนังก็โอเคครับปล่อยผ่านได้ครับแต่ก็ยังไม่ชอบใจอยู่ดีครับที่หนังฉายภาพประเทศออกไปในแง่ลบที่มันเกินจริง มั้งอยู่ดีละครับ และสุดท้ายคะแนนที่จะให้ก็อยู่ที่ 6 เต็ม 10 คะแนนครับ ก็โอเคครับ พอดูได้อยู่ครับ และสำหรับคลิปนี้ก็จากกันไปแค่นี้ครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ แล้วก็เม้นบอกกันได้ใต้คอมเมนต์เลยครับ ก่อนไปฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ดูวิดีโอต่างๆของช่องเลยครับ วันนี้ไปแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม